ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะครูยาจะพาเด็กๆมาเรียนรู้โครงการภูมิปัญญาท้องถิ่นทำผ้าเช็ดหน้าบาติกนะคะ คือ และวันนี้ก็พาครูมาเรียนรู้ด้วยนะคะ คือครูหนุ่ยและก็ครูใหม่นะคะ
ดีค่ะ
ค่ะและวิทยากรที่จะทำผ้าบาติกให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือนายปฐมพรแซ่เฮงนะคะ บ้านเลขที่ 69/1 หมู่ 3 ตำบลเขาเพชรนะคะ อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้กันขั้นตอนในการทำผ้าเช็ดหน้าผ้าบาติกนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีลูกๆหลานๆนะครับ เป็นนักเรียน วันนี้เรามาทำหัตถกรรมผ้าบาติก เป็นบาติกวาดลาย บาติกมันมีสองอย่าง คือบาติกวาดลายกับบาติกพิมพ์ แต่ที่นี่จะเป็นการทำผ้าบาติกวาดลาย นะครับ อุปกรณ์ ต้องมี1เทียน นะครับ เทียน
เทียนนะคะ เด็กๆดูนะคะ
นะครับเทียนนะครับ เทียนนี้ เป็นเทียนที่ว่าผสมเสร็จแล้ว ส่วนผสมของเทียนมันจะมี พาราควิน และก็ยางสน นะครับ และก็ไข นะครับ
สวยเนาะ
ครับ
เด็กๆดูที่ว่า
หรื อใช้เทียน ไหว้พระก็ได้ แต่ว่าเส้นมันจะไม่คม
เอา
นะครับ
พี่น้อยนี่ถามเด็กดูที่ว่าเทียนสีอะไร
สีอะไรจ๊ะ
เอาเด็กๆตอบหน่อยอ้าวเอาของผู้ใหญ่สีอะไรคะเด็กๆ
ว่าผู้ยาสีอะไร
ค่ะเอาเดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะคะ
แล้วลำดับต่อไปอุปกรณ์ที่ใช้ สี เป็นสี ฝุ่น คล้ายๆกับแป้งทาหน้า สีนี้ต้องละลายกับน้ำร้อน จะให้สีที่สดใส ในท้องตลาดก็มีหลายยี่ห้อ แต่ที่นี่เลือกใช้ยี่ห้อโยฮันนะครับ ไม่จะเป็นการโฆษณาของร้าน แต่ที่นี่บอกว่าใช้ นะครับ มีหลายยี่ห้อในตลาดแล้วแต่ พอผสมเสร็จนี่ผสมเสร็จแล้วนะครับ ต้องผสมกับน้ำร้อนก่อนให้สีมาแตกตัว ผสมกับน้ำร้อนเสร็จจะไปเติมน้ำเย็นได้ตามต้องการ ละลายแล้วผสมแล้วใช้ได้2 เดือน หลังจากนั้นสีมันจะสิ้นพระชนม์ นะครับ
สิ้นพระชนม์คืออะไรคะ
สวรรคต
อ๋อสวรรคตคือตายเลยใช่ไหม
นิพพาน นิพพานปรนังสุขัง
เด็กๆดูด้วยนะคะ
ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย
อะไรคะเด็กๆ
ไม่ใช่ อะไรครับ ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้เขาเรียกปากกาเขียนเทียน หรือซันติ้งนะครับใช้เขียนเทียนเมื่อถอดเสื้อออกมาแล้วจะอยู่ลักษณะนี้ นะครับนี่อยู่ในกล่องนะครับออกมาแล้วอยู่ลักษณะนี้ มีหลายรูปแบบ แต่การทำงานเหมือนกัน ใช้เป็นการไปตักน้ำเทียนนะครับแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อะไรเอ่ย
เป็นสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆอ้าวเด็กๆนับ
เป็นสี่เหลี่ยม
ลุงน้อยนับให้เด็กๆดูหน่อยที่สี่เหลี่ยม
1 2 3 4 เรียกภาษาบ้านๆภาษาไทยก็เรียกว่า
อ่า
กรอบไม้ แต่ถ้าเป็นภาษากลางก็จะเรียกว่าไม้เฟรมนะครับไม้เฟรมมีหลายขนาด แล้วแต่ชิ้นงานของเรา ผ้าเช็ดหน้าจะใช้ขนาดนี้แต่ผ้าตัดเสื้อจะใช้ใหญ่กว่านี้
ค่ะตอนนี้เราทำผ้าเช็ดหน้านะคะ
นะครับผ้า ครับผ้าเช็ดหน้า เป็นวัสดุที่หาได้ในชุมชน นะครับ ไม้เหลือใช้ออกมาทำได้นะครับ ให้พ่อให้แม่ทำให้ก็ได้นะครับไม่ลำบาก
เอาผ้าที่สำหรับ
แล้วอันนี้
ไอ้นี่
ผ่านการใช้งานมานานจังแล้ว อะไรนะ โอเคถูกครับ
ถูกกันนะคะ
ถูกการนะครับมีหลายเบอร์ นะครับ แล้วก็ไป เป็นผ้านะครับเป็นผ้า ที่ใช้ จะใช้ผ้าเส้นใยธรรมชาติเท่านั้นในการทำผ้าบาติกวาดลาย ผ้ามันมีหลายชนิด ผ้าเส้นใยจากธรรมชาติมันก็มี1จากสัตว์2จากพืช นะครับเดี๋ยวส่วนมากจะใช้ที่เส้นใยจากพืช นะครับพวกปอพวกป่านพวกผ้าลินินผ้าใยสับปะรดผ้าใยกัญชงนะครับใช้ได้ถามว่าทำไมที่ต้องใช้ผ้าเส้นใยจากธรรมชาติเพราะถ้าเส้นใยสังเคราะห์มันจะ เวลาลงสีมันจะไม่ติด นะครับเส้นที่อาจารย์ใส่อยู่เนี้ยมันจะเป็นผ้าใยสังเคราะห์
ติดไหม อ๋อไม่ติดนะคะเด็กๆ
นะครับไม่ติดแต่ว่าไปทำสกรีนได้ นะครับทำผ้าสกรีนได้คร่าวๆนะครับแล้วต่อไป มีอะไรอีก อันนี้ เทียนนะครับการต้มเทียนไม่ต้องใส่น้ำนะไม่ต้องต้มเหมือนหัวมันหัวบอล นะครับ ไอ้เทียนเนี้ยใส่เข้าในหม้อ นะครับไม่ต้องใส่น้ำครับไม่ต้องใส่น้ำ
เดี๋ยววันนี้อ่ะ อ๋อ
แล้วก็ตั้งไฟ
ตั้งไฟ
นะครับเป็นแก๊สก็ได้เป็นเตาถ่านก็ได้เตาไฟฟ้าก็ได้แต่ที่นี้ใช้เตาไฟฟ้า นะครับต้มจนว่าเทียนมันละลายนะครับแต่ว่าเมื่อเทียนละลายห้ามไปโดนน้ำ เพราะโดนน้ำมันจะระเบิด นะครับเพราะฉะนั้นห้ามเอาน้ำไปหยดใส่นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
บอกคร่าวๆแล้วการทำซึ่งทีนี้ขั้นตอนในการลงมือทำปฏิบัตินะคะ
ลงมือทำลงมือทำ
ดูของลุงน้อยนะคะ ดู
ผ้า เราได้ผ้าสีขาวมาแล้ว นะครับเรามาวาดลายทีนี้ วาดลายตามใจชอบนะครับเป็นลายอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนชอบไก่หนูแมวนกอะไรแล้วแต่
เอา
นะครับ
ชอบ
แต่ลุงน้อยจะวาดเป็นภาพดอกบัว นะครับวาดดอกบัว
ลุงน้อยวาด
วาดด้วยดินสอธรรมดา นะครับ
ลุงน้อยทำวาดหน่อย
วาด คือวาดดอกบัวนะครับลุงน้อยจะวาดดอกบัว เอาง่ายๆไม่ต้องยาก
ค่ะ
มันจะไปสวยตอนวาดเทียนกับตอนระบายสี นะครับ
โอ้สวยเด็ก
นะ
ๆ
ดอกบัวก็มีน้ำนิดหน่อย
ค่ะ
นะจ๊ะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะลุงน้อย
ขั้นตอนต่อไป เมื่อวาดเทียนเสร็จเรามาขึงผ้า
วาด
กับไม้เฟรมนะครับขึงให้ตึง
ไม่เป็น
นะครับเดี๋ยวจะไปได้วาดเทียนได้นะครับ
ไม่ตึงนะคะ
ขึงให้ตึงใช้อะไรกดก็ได้เป็นขวดเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ไอ้ไม้เฟรมเราจะลูบด้วยน้ำเทียนนี้ไว้แล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับไม่ต้องใช้กาวใช้น้ำเทียนถ้าใช้กาวเวลาลอกไม่ออก นะครับ
ตึง
ขึงให้ตึง นะครับขึงให้ตึง ให้ตึงที่สุดเท่าจะตึงได้
เหมือน
นะครับ ให้มันเด้งดึงก่อน นะจ๊ะ
เอา
ขึงเสร็จนะครับแล้วเราไปขั้นตอนที่วาดเทียนนะจ๊ะ
ได้แบบนี้นะคะเอาเด็กๆดูนะคะเนี่ยลุงน้อยจะเสร็จแล้วนะคะวาดแล้วก็ขึงตึงไว้เรียบร้อย
วาดดินสอเสร็จ
ถึงได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆดูต่อไปลุงน้อยขั้นตอนต่อไปค่ะ
ต่อไป ขั้นตอนวาดเทียน
วาดเทียน
นะจ๊ะ วาดเทียนนี้ ระมัดระวังหน่อยเพราะน้ำเทียนเราต้มไว้จนละลายแล้ว
อ๋อ โรนแล้วนะคะ
มันร้อนแล้ว เดี๋ยวขออุปกรณ์หน่อยใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้ผ้าก็ได้ผ้าคีริ้วอะไรก็ได้เพื่อซับน้ำเทียนนะครับตักน้ำเทียนเอาจานติ้งตักน้ำเทียนนะครับน้ำเทียนมันจะเหลวละลายแล้วเห็นไหม ไม่ต้องใส่น้ำนะครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่น้ำใช้เทียน
โอ้
อย่างเดียว
ถ้าใส่น้ำระเบิดเลยใช่ไหมลุงน้อย
มันระเบิดเลยครับระเบิดเลยมันจะระเบิดเลย นะครับ
เด็กๆ
ตักขึ้นมานะครับตักขึ้นมาพอประมาณแล้วก็มาซับ ไปส่วนที่มันเกาะอยู่ภายนอก แล้วก็มาจด ลงในแบบที่เราวาดไว้แล้ว นะครับเราวาดกันสอแล้วก็ลากไป ลากไป ลากไปกลั้นหายใจหน่อยก็ได้
อืม
หรือหายใจก็ได้แล้วแต่ ลากไปลากเหมือนเราลากกับดินสอนั่นแหละแต่นี้เราใช้น้ำเทียน
อ๋อค่ะ น้ำเทียน
ข้อสำคัญ ขั้นตอนนี้ คืออย่าให้น้ำเทียนขาด น้ำเทียนขาดขาดยังไง สมมติเราลากไปแล้วเส้นมันขาดเนี่ยมันไม่ต่อกัน
ค่ะ
พอไม่ต่อกันเวลาระบายสีมันจะเลอะ
อ๋อค่ะ
ต้องลากให้มันติดกันนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วจะเส้นใหญ่เส้นเล็กมันอยู่ที่เรา ถ้าลากเร็วมันจะเส้นเล็กถ้าลากช้ามันจะเป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เส้นเล็กอะไรดีกว่าลุงน้อย
แล้วแต่ว่าเป็นต้มยำมันดี
ต้มยำกุ้งเหรอ
ต้มยำกุ้ง
เส้นเล็กต้มยำ
นี่วาดเทียนแล้วขั้นตอนวาดเทียน
เอาไหนคุณเดี๋ยวคุณยาลองทำดูหน่อยที่ลุงน้อย
ตัก
ตักเทียน
ครูยาเอาน้ำเทียนนี้ไปเทใส่หม้อก่อนแล้วตักใหม่มา
เอาสิ อ๋อลงหน่อยนะ
ตักมาแล้วก็ซับ
ซับ
แล้ว
เด็กๆดูนะครูยาทำ
ลากเอาตรงไหนก็ได้
เอา
ไม่ยากเลยใช่ไหม
ไม่ยากเลยเด็กๆนะคะ
ลากตามเส้นที่เราร่างไว้แล้ว
เราตามเส้นนะคะ
นะจ๊ะ
ลุงน้อยเราดูนะคะ
ลากตามเส้นที่เราร่างไว้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไป
เมื่อเราวาดเทียนเสร็จแล้ว ทีนี้เป็นขั้นตอนที่สนุกสนานแล้ว
ขั้นตอนสนุกสนานขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สนุกสนานนะคะ
ครับ
ลุงน้อยเมื่อกี้วาดเทียนเสร็จแล้วไหนดูรูปสิ
วาดเสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วนะคะนี่นะคะวาดเทียนเสร็จแล้ว
ขั้นตอนต่อไปที่บอกสนุกสนานคือได้ระบายสี
ระบายสีเด็กๆชอบเด็กๆชอบระบายสีไหมคะลูก
ใครชอบระบายสีบ้างยกมือ โอเคนะคะ
ชอบค่ะเก่งมากค่ะลูก ต่อไป
นะครับขั้นตอนระบายสี เราจะใช้สีที่ อย่างที่บอกในตอนแรกคือสีนี้ไปผสมเสร็จนะครับมันมีทุกสียกเว้นสีขาว สงสัยไหมทำไมยกเว้นสีขาว
ค่ะสงสัยค่ะ
เพราะผ้ามันสีขาวอยู่แล้ว
สีขาวอยู่แล้ว
นะครับเก่งมาก
แปลว่าถ้ามีสีขาวตรงไหนที่เราอยากได้สีขาวเราก็เว้นไว้ไม่ต้อง
เด็กหญิงนุย จ้า
อ๋อค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือระบายสีนะจ๊ะระบายสี
ระบายสี พบกับ
การระบายสีพบกับพิธีกร
วิทยากร
นะครับพบกับ
แสนสวยนะคะเดี๋ยว
พิธีกรร่วมนะจ๊ะ
ร่วม
พบกับอ้ำ
โอ้อ้ำ
เชิญอ้ำจ้า
เชิญอ้ำนะคะ
อ้ำค่ะ
ค่ะเนี่ยจะลงแล้วค่ะ
เชิญอ้ำค่ะ
เชิญอ้ำค่ะ
นี่อ้ำคนสวย
จ้าสวัสดีจ้า
ตบมือให้อ้ำหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้ำ
จ้า
นี่นะคะเป็นพิธีกรร่วมก็คือพี่เล็กคนสวยของเรานะคะประจำของหมู่บ้านหมู่ที่3นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นนายหัว
ชม รับชมการระบายสี
อ่า จ้า
เด็กๆลองทายนะว่าตัวเดี๋ยวมีสีอะไรบ้างพี่
มีสีอะไรบ้างมาดูกัน
เล็กระบายสีนะคะ
เริ่มจากดอกบัวก่อน
เริ่มดอกบัวเด็กๆว่าดอกบัวสีอะไรคะเด็กๆตอบหน่อยสิ
ลงน้ำก่อนจ้ะลงน้ำก่อน
ค่ะ เราจะ
สีชมพู
เล่นเล่นดอกบัวก่อน
เล่นดอกบัวก่อน
ตอนแรกลงน้ำก่อนนะ
เราจะลงน้ำ
อ๋อตอนแรกนะคะเด็กๆ
จ๊ะ ลงน้ำ
จะลงน้ำ
ลงน้ำก่อน
เพื่อให้สีมัน ได้วิ่ง
อ๋อค่ะ
วิ่งตึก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 
ซับนิดนึง
ซับนะคะ
น้ำนะครับขั้นตอนนี้เราใช้น้ำไปเป็นตัวระบายก่อน
อ๋อค่ะ
เพื่อสีมันจะได้เสมอกัน นะครับเป็นเทคนิค
เด็กๆทายไว้นะคะว่าจะระบายสีอะไร
สีมันมืดมองไม่
คิดไว้ในใจว่าเดี๋ยวจะเป็นสีอะไร
นี่ถ้าว่าไม่ติดโควิดนะคะคุณครูจะพาวิทยากรแสนสวยสองคนนี้ไปให้ทำให้เด็กๆดูที่โรงเรียนเลย
ด้วยความยินดี
เราลง
อ่า
นี่ ลงที่
ลงที่หัวมัน
อ๋
หัวมัน
ก่อนจิ้ม
แล้วใช้นิ้ว
อ
ไปจิ้มไป
เขี่ยลงมา
อ๋อค่ะ
แล้วก็ใช้นิ้วไหนก็ได้นิ้วเกลี่ยก็ได้ นิ้วเพื่อนก็ได้
เอายิ้มนิ้ววิทยากรหน่อย
อ่
<laughs>
ต้องเหลานิ้วให้เล็ก
เรานิ้วให้เล็กๆหน่อย
อ๋อ
เพราะถ้าเราไม่
อืม
มันจะเลอะ
นิ้วไม่เล็กอ่ะมันจะเลอะมันจะออกพอช่วงที่ว่ามันแคบๆมันจะออกไปนอกเส้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
พอออกนอกเส้นมันจะดูไม่สวย
อ๋อค่ะ
นี่ค่ะ
การระบายสี ห้ามเมื่อสีแห้งแล้วห้ามโดนน้ำทุกชนิด
อ๋อค่ะ
แต่ว่าในขณะที่ระบายโดนน้ำได้ไม่เป็นไร ทำไมสงสัยไหม
ขั้นตอนนี้ส่วนมากเด็กจะชอบ
ว่าทำไมที่
ใช่
ห้ามโดนน้ำ
ไปสอนที่ไหนเด็กจะชอบ
เพราะถ้าสีมันแห้งแล้วไปโดนน้ำมันสีมันจะด่าง นะครับสีมันจะไม่สม่ำเสมอสีมันจะด่าง
เราจะลงอย่างนี้ไปจนกลีบ
อ
ส่วนืใบเอามาลงใบกัน
ม เอาลงไปนะคะ
เกสรเอาใส่เกสร ไม่ดู
เลือกสีอะไรก็ได้นะ
เราจะลงให้เสร็จไหมครู
การเรียนศิลปะนี้ มันจะไม่เป็นการผูกขาดว่าต้องสีแดงต้องสีเหลืองต้องสีเขียวศิลปะไม่มีผิดกับช่วงต่อไป
เอาแล้ว ช่วงกว่าไฟเมื่อกี้ให้พี่เล็ก
ไวเหมือนกับโกหกเสร็จแล้ว
อ่า เหมือนพี่เล็ก
ระบายสีเสร็จแล้ว
สวยไหม
แบบนี้ลงสีเสร็จแล้วนะคะเอาเด็กๆดูสิว่ามีสีอะไรบ้างคะเด็กๆเอาเด็กๆดูนะ
สีอะไร
มีสี
ตรงนี้สีอะไร
สีอะไรคะเด็กๆโอเคนะคะ
โอเคถูกต้อง นี่สีอะไร
สีอะไรคะเด็กๆ
เยี่ยม
เยี่ยม
ถูกต้องนะครับ
เอาใบสีอะไรล่ะลูก
ใบสีอะไรใบสีอะไรใบสีอะไร
สีเขียวโอเค
โอเค
เดี๋ยว
เก่งทุกคนเลย
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปครับพี่เล็ก
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเคลือบน้ำยา
เคลือบน้ำยาหน่อยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการเคลือบน้ำยานะครับเคลือบน้ำยาทำไมเคลือบน้ำยากันสีตก ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วถ้าโดนน้ำสีมันจะ
เยอะเลย
ด่างสีมันจะเลื่อนเลย
อ๋อค่ะ
ถึงต้องเคลือบน้ำยาน้ำยาเคลือบผ้า
น้ำยาเคลือบนี่ทำจากอะไรอ่ะ
เป็นสารเคมี
อ๋อค่ะ
ห้ามโดนตาห้ามกิน
อ๋อ
ห้ามทุกอย่างเกี่ยวกับบาดแผลอะไรห้ามหมดแต่ว่าจำเป็นต้องใช้
ค่ะ
ถ้าไม่ใช้
ถ้าไม่ใช้มันก็ไม่สวยมันเลอะ
ไม่สวยแล้วก็มัน สีมันตรงไหนก่อนก็ได้ลงตรงไหนก่อนก็ได้ที่เราระบายสี ตรงไหนก่อนก็ได้
ถ้าโดนสีขาวได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ไม่เป็นไรอันนี้มันใสเหมือนกับน้ำ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับไม่มีกลิ่นนะครับเขาเรียกว่าน้ำยา ซิลิเกตภาษา ทางวิทยาศาสตร์ แต่ภาษาบ้านๆเราเรียกว่าน้ำยาเคลือบสีนะครับ ตรงไหนที่เราระบายสีเราจะเอาเราต้องเคลือบน้ำยาหมด แต่ถ้าตรงไหนที่เราคิดว่าตรงนี้เราไม่ใช้ไม่ต้องเคลือบ เพราะเราไปซักมันจะออกหมด
อ๋อค่ะ
เหมือนกัน นะครับ เคลือบ ต้องเคลือบให้เต็มพื้นที่ที่เราใช้
อ๋อที่ระบายสีใช่ไหม
เช่นเนี่ยอย่างนี้ มันเลื่อมาข้างนอกเราไม่เอา
อ๋อ
เราไม่ต้องเคลือบ
เราไม่ต้องเคลือบ อ๋อค่ะ
นะครับ เราไม่ต้องเคลือบ เพราะเวลาต้มมันจะออก
อ๋อ อ๋อที่เราไม่เคลือบมันพอต้มมันจะออกหมดใช่ไหม
ครับมันจะออกครับมันจะออก
อ๋อค่ะ
ขั้นตอนการทำบาติกมันจะช้าหลังจากนี้
ค่ะ
เคลือบเสร็จ ทิ้งไว้6 ชั่วโมงขึ้นไป้
โอ 6 ชั่วโมงนะคะ
นะครับ ให้น้ำยานี้มันทำปฏิกิริยากับสี
อ๋อต้อง6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
ถามว่าที่นี่ทำยังไง ที่ร้านจะทำทิ้งไว้1 คืน
ค่ะ
รุ่งเช้าค่อยเอามาซักมาล้างมาต้ม นะครับ บางคนก็สงสัยว่าถ้าใช้เวลามากอย่างนี้เราไม่ใช่ทำทีละชิ้นเราทำทีหลายชิ้นแล้วเรามาเคลือบทีเดียว
ค่ะ
เป็นงานหัตถกรรมนะครับอย่างน้อยก็ฝึกสมาธินะครับมีสมาธิในการทำศิลปะศิลปะก็มีหลายแขนงอันนี้ก็เป็นอีกแขนงหนึ่งนะครับ เคลือบน้ำยาเสร็จแล้ว
อ๋อก็จะเสร็จแล้วเล็กน้อย
นี่เคลือบน้ำยาเสร็จแล้ว
อ่า
6 ชั่วโมงแล้วผ่านไป นะครับ6 ชั่วโมงผ่านไป เราเอาผ้าชิ้นนี้
ไปเตียง
ไปซัก
ไม่ท่าน
น้
ไปที่ไปซ่อนที่
ลอกรู
ำลอกได้เลย
โรงเรียนถ้านั้น2 ชั่วโมงหรือ3
ลอก
ลอกได้เลยอย่างที่บอกว่า
ชั่วโมงจะค่ายไป ขึ้นเลย
เราต้องใช้เทียนแต่ถ้าใช้กาวลอกไม่ออกผ้ามันจะขาด
เพราะว่าจะไม่ให้ซี่มันโหลกใช่ไหม แต่ว่าถ้าไปซ่อนตามโรงเรียนมันก็ว่าเราได้ยังไม่ได้
ใช้เทียนตัวนี้เอามาเคลือบ
ช่วยมาเพราะว่าติดช่วงเตียงเรากินข้าวเตียง
ที่กรอบไม้เฟรมไม่ว่าเฟรมเล็กเฟรมใหญ่ต้องใช้เทียนเคลือบทั้งนั้น
ที่หัวเสือก แล้วก็จะไปผักเตียงด้วยใช่
เพื่อเวลาลอกผ้าเนี่ยมันจะลอกง่าย
แต่ถ้าให้เร็ววันหมักยมมันจะเร็วหมักยมมันคือ
นะครับจะเป็นการซักแล้วทีนี้
เอาไหนพี่
การไปซักดูนะคะ จ้า ขยี้ขยี้ ซักให้น้ำยามันออก น้ำยาที่เหนียวเหนียวมันก็จะออกไป มันจะมีสีออกบ้างเล็กน้อย
ซักน้ำเปล่าได้เลยใช่ไหมคะ
ซักน้ำเปล่าจ้า ขยี้ขยี้ สีมันจะออกนิดนึง เปลี่ยนน้ำใหม่ สักสองครั้ง น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราใส่ผงซักฟอกนิดนึง ในน้ำเดือด ใส่ทำไม ใส่ให้เทียนที่ต้ม เทียนที่ออกจากผ้า มันจะไม่กลับมาติดเนื้อผ้าเหมือนเดิม คน
นานไหมคะกี่นาที
เทียนใหม่ๆอย่างนี้ประมาณ2 นาที 3 นาที ก็โอเคแล้วก็ได้ออกทิ้งแป๊บนึง ก็น่าจะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันนะคะ
โอเคค่ะ
อ้าว เสร็จแล้วเมื่อกี้
หลังจากที่ไปผจญภัยกันมา
นะคะ
เสร็จแล้วนะครับ เป็นชิ้นงานที่เสร็จแล้ว
ชิ้นนี้ สวยไหมคะเด็กๆสวยไหมลูกอ๋อสวยค่ะลุงน้อย
ใครที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง เดี๋ยวลุงน้อยมีรางวัลให้ โอ้เก่งกันหมดทุกคนเลยไอ้ยา
ส่งมาส่งไลน์มา ส่งไลน์กันลุงน้อยมานะลุงน้อยจะแจกผ้าเช็ดหน้าคนที่เก่ง
แล้วว่างๆนะครับ ใครที่สนใจ ให้คุณพ่อคุณแม่ พามาเรียนกับลุงน้อยได้ ลูกศิษย์ครูยาฟรีทุกคน ใครที่สนใจ
สนใจนะคะโทรเบอร์โทรของลุงน้อยนะคะเด็กๆจดไว้หรือว่าผู้ปกครองจดไว้เลยก็ได้นะคะ 089-296-0710 นะคะ กอเพชรบาติกนะคะ
บอกว่าลูกศิษย์ครูยาสอนฟรีทุกคน
สอนฟรีทุกคน
สอนจนเป็นจนได้ชิ้นงาน
เสร็จแล้วนะคะ
เนี่ยครับขั้นตอนมันจะมีอยู่แค่นี้
ค่ะ
ที่เหลือ เอาไปตัดชิ้นงานเอาไปตัดเป็นเสื้อเป็นผ้ามัดผมเป็นผ้าเช็ดหน้า เป็นผ้าคลุมไหล่แล้วแต่ นะครับของชิ้นงาน
แต่วันนี้ครูยามาเรียนทำผ้าเช็ดหน้านะคะ
แต่วันนี้มาเรียนแค่ทำผ้าเช็ดหน้า
ดู
ชิ้นงานเล็กๆพบกับ ช่วงสุดท้ายของรายการ
ค่ะช่วงสุดท้ายรายการนะคะ
อันนี้เป็นบาติกนะครับบาติกวาดลายนะครับเราทำเป็นผ้าเช็ดหน้า แล้วไอ้นี้ มันเป็นมัดย้อม นะครับเป็นผ้ามัดย้อมก็มีชิ้นเดียวในโลกเหมือนกันเพราะเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ อันนี้คือไม่ยากเหมือนบาติกอันนี้แค่มัดแล้วก็ย้อม
พอดีปีที่แล้วนะเด็กๆได้ทำผ้ามัดย้อมไปแล้วนะคะ
ง่ายๆมัดคือมัดแล้วก็ย้อมแค่นั้น
ปลา ห้วย ปลาห้วย
นะครับส่วนบาติกมันจะหลายขั้นตอนแต่วันนี้นักเรียนก็ได้รู้ เบื้องต้นไปแล้วเอาขั้นตอนต่อไป
ค่ะในโอกาสนี้นะคะครูยาขอขอบคุณท่านวิทยากรมากนะคะสวัสดีค่ะ เรามา